สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official
ปภาดาลำเพลิน Official
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรนะคะอำเภอเมืองค่ะ
แม่นค่ะ กำลังสิพากันเดินทาง เดินทางไปร้อยเอ็ดสุวรรณภูมินะคะ
แม่นค่ะเมืองร้อยเกินนะคะ อยู่ที่อันสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แม่น
บ้าน บ้านสนาม ตำบลสาคูนะคะ โอ้ย มาหันกับเพิ่งอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำแล้วค่ะ ช่วงนี้บ่ได้ถ่ายคลิปลงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
อาจจะยากนิดหนึ่ง
แม่นค่ะตอนนี้มันบ่ทันได้ลงตัวค่ะ มันยังเป็นยังหยุมๆอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังหยุมทุกอย่างเลยหยุม <coughs> บานร่างกายก็โอ้ยผอมแรงอือ
เพิ่นบ่พากันบ่สำบายนำพี่น้อง
แม่นค่ะบ่สำบายนำค่ะบ่ป่วยนั่นไอแล้ว อืมโอ้ยเธอกินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้วไปกินอัน งานอยู่หม้องนี้ มีข้าวปุ้นกับข้าวต้ม
อืม บ่
เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นอันบักใหญ่หนึ่งเพิ่นให้ไปกิน
โอ้อยู่อั่นโรงทานบ่
แม่น
โอ้ฉันบ่ได้ไปฉันมาหันก็เพิ่งมาแต่อาบน้ำค่ะอาบน้ำแล้วก็นั่งกินข้าวกินข้าวนำแจ่วปลาแดกค่ะแซ่บโอ้ย
อิ่ม อิ่มแรง
อิ่มอิ่ม อีกจักหน่อยก็ขึ้นรถนอนค่ะสลบตื่นขึ้นมาอีกทีฮอดหม้องค่ะอืม
จักหน่อยก็สิลงหลุมแล้วพี่น้อง
<laughs> จักหน่อยก็บรรทมแล้วค่ะ
ตลกเหมือนกันอะไรปะ
หม้องอยู่หม้องนอน นี่กับบีสวยกับยูกิออนซินีนะคะ
กับพี่เกม
อือสาวอุดร
อือสาวอุดรอิบ้านนางอันนี้ค่ะ เอาเอาเว้าเบิ่งเอาเว้า
เมาไหมนะ
แนะนำตัวสิ
พูดอะไร
แนะนำอ่ะ
ชื่ออะไร
เว้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อมีสวยสวยสุดในวง
<laughs>
ต้องยกให้นางแล้ว
ณที่นี้บีสวย
แม่น แต่ยูกิบ่สู้ดอกค่ะพี่น้อง
ยูกิบ่สู้
เพราะว่ายูกิบ่ได้ใส่วิกตลอดเวลา
<laughs> เจ็บ เอา <laughs> เว้าหยอกกันซื่อๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ยูกิผมบางแรง
เว้าเล่นเว้าหัวกันค่ะหมู่กันทั้งนั้น
อุ๊ย ลืม <laughs> ก็เลยสิบีกิน
คุกกี้คุกใจ
หน้าเหมือนตุ๊กตาผี
อืมค่ะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่งานนะคะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปค่ะ อ่ะ
ทำไมต้องมาใส่เหมือนกัน
บ๊ายบาย
จะมาใส่เหมือนกันอะไร ลายสวยกว่า <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พ้อกันอยู่งานค่ะ ค่ะได้มาแวะ ศูนย์เรียนรู้ ภูมิปัญญาผ้าไหมหมี่ขีดอุ้ยมากมากอีหลามากแห้งผ้าไหมนี่ถึงแล้ว เด้อบ้านโนนกอก นี่เธอย่างเข้าไปข้างในอุ้ยฉันอยากเบิงนะคะ อยู่กับน้องมิเชล
มือนี้ใส่สุดแบบ feel คาเฟ่แห้ง
เธอฉันโอ๊ย ฉันมากมาอุ้ยอยาก
อยากได้ผ้าถุงแหม
ฉันอยากซื้อให้แม่เข้าไปได้ปะวะเบิ่งได้บ่
กรุณาถอดรองเท้า
ถอดแล้วค่ะ
เข้าไปได้บ่
เข้าไปได้บ่นี่
อยากค่ะแต่สบาบอ
มีคนอยู่บ่ ชมได้ชมได้นี่ไง เขามาได้แม่นบ่ค่ะ อุ้ยเธอเขามา อุ้ยขออันขออนุญาตถ่ายได้บ่ค่ะถ่ายคลิปได้แม่นบ่ค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยพ่อแม่พี่น้องกระเป๋างามอุ้ยเธอฉันอุ้ยฉันมักเปยนี่จังเลยห้าร้อยห้าสิบโอ้
พี่โยผ้าถุงสีนี่บักงาม
อุ้ยเธอ อุ้ยผ้าถุงแป๊บนึงนะเธอฉันเบิ่งกระเป๋าก่อนฉันฉันก็อยากได้แท้
พี่โย
อุ้ย
พี่โย
เก้าร้อยโอ้ฮะซื้อให้แม่ดีบ่จ้า
ผ้าถุงสวยอ่ะ
ไซ
มาเบิ่งสีนี่อยากได้บักงาม
อุ้ยเธออุ้ยฉันอยากซื้อให้แม่ฉันแท้อยากซื้อให้แม่แท้
นี่เลย สวยอ่ะ
อุ้ยสีสวยมากเธอ
อยากเอาสี
อ่ะผืนที่สองก็สวยเด้
อืม
บ่แม่นชาได้หรอบ่อุ้ยสวยสวยสวย
นี่แม่
อืมนี่พี่เฉินหลงนะคะอืม
พี่โย
จ๋า
ไม่บักงาม
แป๊บนึงนะอุ๊ยฉันเธอฉันได้แนวเอาแล้วต่างหูค่ะ
ว่าเบิ้งของผ่านว่ะ
สิเอาดอกไม้ดอกใจอุ้ยจะซื้อหยังไปฝากอีแม่สวยน่ารักมากเลยอืมน้องน่ารักมาก
เดินทางไกลมากแม่
อุ้ยมาไล่สิเนี่ย
ร้อยเอ็ดกะกะกะแม่เราเล่นจากร้อยเอ็ดแล้วก็ไปไหนต่อนะ
อุบล
อุบลอุบล
แม่นค่ะไปอุบลค่ะอยู่เครื่องในค่ะ
กลับมาร้อยเอ็ด
อุ้ยงามแฮงค่ะสีสวยสวยสวยเลยเธองามนี่สีขาวโอ้ยชอบชอบถึกใจน้องหยกมากเลยไปไปเบิ่งน้ำบ่บ่แม่นน้ำได้แล้ววะไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะพ่อพี่น้องโอ้ยงามแฮงโอ้ยฉันชอบ
วันนี้เราจะพาไปสำรวจคาเฟ่กันนะ
แม่นค่ะได้คลิปลงแล้วในที่สุดไปทั่วไปทางพี่เฮา
อืม เราจะไปทัวร์กันนะคะ
นี่มีน้ำ มา
ถึงแล้วเด้อบ้านเดินก่อน
อืมอู้ยฉันมาเนี่ยอันนี้เขาเอิ้นหยังเหรอสีงามแฮงเธอฉัน
อืมผ้าถุงสวยแห้งแต่ละลาย
แม่นเออผ้าถุงสิ้นละอยากได้กระเป๋าอ่ะกับเสื้อเสื้องามงามฉันมักมักแบบนั้นเลย
อยากได้ผ้าถุง ไม่อยากได้ผ้าถุงบักคักเลย
แต่ฉันมักงานฝีมือมากฉันจะบอกให้
อืมมีป้า
อยู่บ้านฉันก็เฮ็ด
ถุงนี่บักงาม
อุ้ยเธอสวยมาก
โทรศัพท์โทรศัพท์บักงาม
ว้าย เอองามว่ะเธออุ้ยอันนี้
นี่คือเขาสวยผ้าสีบัก
โอ้ย งานฝีมือ
สวยมาก อุโมงค์
เลิศ นี่ก็เป็นอีกหมองนึงนะคะโอ้
แม่ก็ไปนั่งชิงช้า
บนซาไปดูน้ำก่อนค่ะสาว นี่นะคะ อันมังหันละที่ย่างไกลมากค่ะ
ผู้ใดท่านอาบน้ำ
รับแล้วอุ๊ยเธอ เคลื่อนอะไรนะ อันกุหลาบหิน เป็นบอกเออน้ำเร็วๆไป นี่โอ้ย ถ่ายรูปเนาะ
ผมมารับหน่อมามายามเรา
พี่โอ
จ้า
เขาล่าง
ห้างนกเขาห้าง
เขาห่างอะเด้
เออมาแม่พี่ว่าไม่เลี้ยวหรอกวันนี้ เดี๋ยวจะมาหาถ่ายรูปให้ โอ๊ย
ไปไปเบิ่งน้ำตกกันบอ
เออ
ไปเบิ่งน้ำตกกัน
อุ้ย ประตูเดี๋ยวพี่เบิ่งน้ำก่อนว่าแล้วยัง
สวัสดีครับ
นี่นะคะโอ้ยสวยมากเลย
เอา กาแฟผมมารับกาแฟครับ ได้
ครับ
ครับ
นี่นะคะ
จ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหยกปภาดา
สวัสดีค่ะโอ้ยมันมืดมืด แม่ค่ะสวัสดีค่ะหยกปภาดาค่ะ
อนุญาตทานนั่นได้ค่ะยูทูบเบอร์
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะไปเลยค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
กะ
มาบนรับมานอน
นอนโอ้บรรยากาศดีแห้งค่ะพี่น้อง อืม
บรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง
เลิศแห้งค่ะข้างในคุณนะ
เขาเขาพอตอน
อ้าย
อยู่บ้านนะคะ
นี่นี่อู้ งามแห้งค่ะนี่